สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกับบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี่เป็นแนวทางครบบนต่อเนื่องว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเข้าตัวโต๊ดเนาะจ้าเข้าแปดสี่เจ็ดเนาะพี่น้องเอ่อแปดเจ็ดสี่เนาะจ้ามาตามต่อจ้าพี่น้อง เพิ่นให้มามีหนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์แปด หกศูนย์เก้า หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปด หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งแปด สองตัวอยู่ที่ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองอ่าสี่หก สี่เจ็ด และสี่แปดว่าซั่นพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ารอก่อนนะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดรอแนวทางเลขวิ่ง บนวิ่งล่างและดับล่างยายไพศรีงวดที่แล้วยายไพศรีดับล่าง เออดับบนเก้าเอาอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าเก้าลงล่างเก้ามาก็จริงแต่เก้าอยู่ล่างเอาไปเป็นเลขแวะแลนข้างล่างเพียงพี่น้องเลขวิ่งเลขดับบนยายไพศรีเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรเด่นบนตัวเดียวมาบนเนาะค่ะเนาะเด่นบนตัวเดียวของแอดทอนแอดทอนบอกว่างวดที่แล้วเด่นแปดแอดทอนเขาอีหลีเด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมีหลายสูตรเนาะค่ะสูตรนี้เข้าจริงตัวเดียวนี้เข้าจริงเนาะพี่น้องเนาะอ่างวดที่แล้วเด่นแปดมาแปด แม่นบ่ล่ะพี่น้องว่ามันยายไพ่แคปผิดหรือบ่พี่น้องเอาไว้ตามต่อเด้อเนาะพี่น้องนอนนึกว่าเป็นสูตรนวดนี่เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวอันนี้ของแท้ของอาจารย์ยื่นวิ่งตัวเดียวบนล่างงวดที่แล้ววิ่งหนึ่งมา มามาล่างเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้วิ่งสอง วิ่งสองเนาะค่ะเนาะ มาบ่มาบนกับมาล่างว่าสั่น พิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นค่ะพี่น้องคะ จ้าผู้ใดส่งอีหยังมาเนาะ อันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นค่ะพี่น้อง อัน เป็นแนวทางของอาจารย์เรือใบนะคะอาจารย์เรือใบงวดที่แล้วเข้า เข้าอะไรเอ่ยวะสั่น อาจารย์เรือใบงวดที่แล้ว เข้าอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะเข้าแปดกับสี่มาบนเนาะจ้ะงวดนี้เลขเด่นอาจารย์เรือใบอยู่ที่สองแปดสามเด่นสาม เด่นสามเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์เรือใบเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนมันอยู่ที่ใจเนาะค่ะงวดที่แล้วหกเจ็ดแปดมาเจ็ดกับแปดเนาะจ้ะงวดนี้ ไม่ใช่แม่นบ่ล่ะไม่ใช่งวดที่แล้วห้าหกเจ็ดมาเจ็ดเนาะจ้ะงวดนี้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางมันอยู่ที่ใจเนาะค่ะมีเลขยายไพ่อยู่พี่น้องมีเลขยายไพ่สองตัวเนาะค่ะอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะนั่งบ้านในโล่งไห้เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมีเวลาเขียนปกก่อนเนาะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างเลขเด่นบนของอาจารย์ธนศักดิ์เออยายไพ่อยากบอกพี่น้องว่าแนวทางเลขเด่นของอาจารย์ธนศักดิ์อ่ะเข้าดีได้พี่น้องงวดที่แล้วมาเจ็ดแปดเลยเนาะจ้ะงวดคุณมามาหอดสามโตเลยเนาะพี่น้องมาตามต่อจากผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์มีเลขยายไพ่เด่นบนสองตัวตัดทิ้งออกไปเน้นๆเลยล่ะพี่น้องคะอยู่นี่มีห้าหกสองสามเด่นบนอาจารย์ธนศักดิ์เนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบนคนโคราชเนาะจ้ะห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดมาสิบหน่วยบนคนโคราช ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขไทยวาสั้นมันอยู่ที่ใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าเด่นสี่ สี่สอง สี่สามและสี่สี่มักตัวใดกระจวดจัดอย่าลืมวันเกิดยายไพศรีงวดนี้วันที่ยี่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะเกิดวันที่ยี่สิบสี่กันยาอย่าลืมนะพี่น้องค่ะยายไพเกิดวันที่ยี่สิบสี่กันยาเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นไห้มานิติจัดไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามตัวถึงเนาะพี่น้องแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยค่ะ พอไปเว้ามากก็ง่วงนอนพี่น้องเอ้ยอ่านคลิปไปอ่านคลิปมากก็ง่วงนอนถ้าได้กินกาแฟอยู่เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดส้มเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเด่นเจ็ดกับแปดมาถึงเจ็ดถึงแปดงวดนี้หนึ่งกับสองมาโตวสันพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องแอดส้มเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้พี่น้องชุดเต็มสามตัวบนดังเอิญสองตัวเทิงดังเม็ดทรายเนาะค่ะ แคปหน้าจอเลยเนาะจ้าพี่น้องสำหรับแนวทางดังเม็ดทรายเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างวสันพี่น้องคะมาเบิงเนาะจ้ะงวดที่แล้วเด่นล่างเข่าเก่าเนาะจ้ะงวดนี้ชนสองตัวอยู่ที่หก หกล่างแน่นอนวสันพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะสำหรับแนวทาง แนวทางของ เพิ่นบ่มีซื้อเนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่ซื้อเพิ่นมือหันนี่อาจารย์หำเนาะค่ะเด่นล่างเนาะค่ะงวดที่แล้วเด่นแปดกับเก่ามาเก่าเนาะจ้ะงวดนี้เด่นห้ากับหกงวดเอ่อเพิ่นไปมือหันอาจจะเป็นหกชนอยู่ที่หกล่างแนวทางอาจารย์หำเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เลขเด่นตัวเดียวว่าสั้นงวดที่แล้วเด่นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เด่นสี่เพิ่นจับให้ไปแล้วที่แรกๆอะเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทาง เลขดับลางยายไพ่ตัวใดเนาะเฮ็ดไว้แล้วลืมพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดใหม่มื้อแลงเดี๋ยวบอกเนาะมื้อแลงเนาะคลิปมื้อแลงบอกว่าเลขดับตัวใดเอาเลขดับไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งใหม่ก่อนว่าคิดไว้แล้วว่าดับตัวใดเนาะพี่น้องจื้อบ่ได้ต่อไปเลยจ้าเลขบ่ถือก็เลยจื้อหยังบ่ได้ว่าซั่นพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางของที่เพิ่นให้ห้า ห้าหกหกกับห้าแปดหกเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เก้าศูนย์สี่และเก้าสองสี่วิเดือนเก้า วันที่ยี่สิบสี่เป็นวันเกิดยายไพเดือนเก้าพร้อมเด้พี่น้องเอาพิจารณากะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะมักจังใดกะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ มักกะจวดจาดค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของหวยชุมแพเนาะค่ะเนาะ หวยซุ่มแพให้มาเพิ่นบอกว่าเด่นเน้นๆเลยแนวทางเทิงเนาะค่ะสองหกหกสองตัวเดียวแคนๆหวยชุมแพเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรใหม่ทดลองบนรางวสันแนวทางของอันคนสีเจ็ดงวดที่แล้ว เจ็ดวสันงวดนี้เพิ่นบอกว่าอ่าสามเนาะค่ะสามมาได้บนล่างวสันคนสีเจ็ดกันเองนี่แหละพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับ ดับ ล่างหาวสันแนวทางของ เอส เค อี เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับดับบนเนาะค่ะดับอยู่ที่หนึ่งวสันหนึ่งดับบนวสันพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนของเอสโซยูเนาะค่ะศูนย์สี่เจ็ดแปดมาโตดับอ่าเด่นบนเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางเด่นบนเอสโซยูเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขวิ่งอ่าลูกปูสามแปดวสันงวดที่แล้วได้แปดกับเก้ามาอ่ามาแปด เอ้ยเก่ากับมาได้พี่น้องแต่ว่าเขาจะน่าจะเป็นแนวทางเทิงงวดนี้เด่นเจ็ดกับแปดว่าสันพี่น้องจ้าแนวทางเลขวิ่งอ่าลูกสาวปูสามแปดเจ็ดกับแปดมาตัวว่าสันพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของแอดกัปตันเนาะจ้ะเพิ่นได้เด่นแปดหนึ่งหนึ่งสี่เพิ่นกับแปดสี่แปดหนึ่ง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 สี่ชนอยู่ที่หนึ่งว่าสันเนาะค่ะต่อไปเลยจ้า อ่าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเลขดับอาจารย์ชนพลเนาะค่ะอาจารย์ชนพลว่าดับบนงวดนี้งวดที่แล้วเอาอยู่ได้ว่าสันเพิ่นว่าแต่ว่าผู้ใดมักเด่นก็ให้เลือกเด่นเด้อว่าสันงวดที่แล้วดับสองออกสี่เจ็ดแปดงวดนี้ดับสามบน เลขยายไพมีแค่วิ่งแค่สองตัวพี่น้องจ้าวิ่งสองตัวติดดับอาจารย์ชนพลตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง เลขเลือกเด่นสุดๆ คือเหลือตัวเดียวเท่านั้นพี่น้องคะตัดดับอาจารย์ชนะพลออกแล้ว เลขยายไพติดดับอาจารย์ชนะพลตัวหนึ่งแล้วค่ะ เด่นสองตัวมาตัวเนาะอาจารย์เนาะงวดที่แล้วเด่นหกและเจ็ดมาเจ็ดงวดนี้เด่นจุดๆติดดับตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งแขนแขนพี่น้องจ้าคันมากกะจังจวดเนาะค่ะพี่น้องว่างวดที่สี่จะเอาอยู่บองวดที่สามยังงวดที่สามสัญจรก็ยังเอาอยู่มาตัวเดียวเนาะพี่น้องงวดนี้ติดดับสายแข็งตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งพี่น้องสำหรับวิ่งบนยายไพศรีเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า